และหลังจากได้มีการศึกษาพบว่าต้นสายน้ำผึ้งสามารถนำมาใช้เพื่อป้องกันและรักษาโรคจากไวรัสร้ายแรงบางชนิดในมนุษย์และสัตว์ สวัสดีค่ะ แม่น้องค่ะ จากช่องครัวแม่น้องค่ะ วันนี้แม่น้องจะพามาแนะนำสมุนไพรน่ารู้นะคะ ชื่อว่าต้นสายน้ำผึ้งนะคะ เขาเป็นดอกไม้หอมค่ะ แล้วก็สรรพคุณของเขาเด่นๆสำหรับช่วงนี้ก็คือสามารถสู้ไวรัสได้นะคะ สรรพคุณของต้นสายน้ำผึ้งที่เขากล่าวกันมาคือ ต้นและดอกสายน้ำผึ้งชงกินแก้ไอ แก้เจ็บคอ แก้คออักเสบ และหลังจากได้มีการศึกษาพบว่าต้นสายน้ำผึ้งสามารถนำมาใช้เพื่อป้องกันและรักษาโรคจากไวรัสร้ายแรงบางชนิดในมนุษย์และสัตว์ สมุนไพรสายน้ำผึ้งมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเรียกกิมหงิ่งฮวย หยิมตังติ้ง เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะ ต้นสายน้ำผึ้งสมุนไพรสำคัญในตำราการแพทย์แผนจีน สายน้ำผึ้งมีบทบาทสำคัญในการแพทย์แผนจีนมาตั้งแต่เมื่อ 3,000 ปีก่อน โดยการนำมาใช้รักษาไข้และอาการปวดบวมตามร่างกาย มีบันทึกในตำราของแพทย์แผนจีนชื่อดังอย่างเปิ่นเฉ่ากางมู่ ว่าใช้เพื่อกำจัดความร้อน รักษาอาการบวมและโรคบิด ปกป้องร่างกายทำให้อายุยืน และนอกจากนี้ยังพบว่าต้นสายน้ำผึ้งมีส่วนประกอบในตำรับยารักษาโรคต่างๆ ในตำราแพทย์แผนจีนอีกหลายสิบเล่มด้วย จะมีบันทึกในเภสัชตำรับของสาธารณรัฐประชาชนจีน ใช้ต้นสายน้ำผึ้งเพื่อรักษาโรคลำไส้อักเสบ เรื้อรัง โรคปอดบวม ต่อมทอนซิลอักเสบ เฉียบพลัน ไตอักเสบ เต้านมอักเสบ เฉียบพลัน และโรคฉี่หนู อันนี้เป็นตำราของประเทศจีนนะคะ ต้นสายน้ำผึ้งประโลมใจให้คลายเครียด เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีรายงานการศึกษาพบฤทธิ์ทางเภสัชวิทยามากมายในสารสกัดจากส่วนต่างๆของต้นสายน้ำผึ้ง เช่น ต้านอักเสบ ต้านไวรัส ต้านแบคทีเรีย ต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องตับ ต้านเนื้องอก ลดคอเลสเตอรอล เป็นต้น และยังพบอีกว่าสารพฤกษเคมีจากดอกสายน้ำผึ้งช่วยปกป้องเซลล์ในระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับโรคพาร์กินสัน และยับยั้งกระบวนการเกิดโรคซึมเศร้าและความวิตกกังวลได้ในหนูทดลอง คำว่าสารพฤกษเคมีหรือไฟโตนิวเทรียนนั่นเองนะคะ หมายถึงสารเคมีที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพที่พบเฉพาะในพืชสารกลุ่มนี้ อาจเป็นสารทำให้พืชผักชนิดนั้นๆ มีกลิ่น มีสี หรือรสชาติที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว สารพฤกษเคมีเหล่านี้หลายชนิดมีฤทธิ์ต่อต้าน หรือป้องกันโรคบางชนิด และโรคสำคัญที่มักจะกล่าวกันว่าสารกลุ่มนี้ช่วยป้องกันได้ก็คือโรคมะเร็งนั่นเอง ส่วนกลไกการทำงานของสารพฤกษเคมี หรือไฟโตนิวเทรียนก็คือเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วอาจเป็นไปได้โดยการช่วยให้เอนไซม์บางกลุ่มทำงานได้ดีขึ้น เอนไซม์บางชนิดทำหน้าที่ทำลายสารก่อมะเร็งเข้าสู่ร่างกาย มีผลทำให้สารก่อมะเร็งหมดฤทธิ์ ซึ่งปัจจุบันพบสารพฤกษเคมีแล้วมากกว่า 15,000 ชนิด
คุณหมอพื้นบ้านทาง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งมีการนำเอาดอกสดและดอกแห้งของสายน้ำผึ้งมาทำเป็นชาดื่มเป็นภูมิปัญญาที่นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการบำบัดสุขภาพทางจิต ช่วยปลอบประโลมผู้ที่ซึมเศร้า เครียดหรือวิตกกังวลให้ผ่อนคลาย ชาดอกสายน้ำผึ้งมีกลิ่นหอมทำให้จิตใจผ่อนคลาย สรรพคุณของดอกสายน้ำผึ้ง 1. ดอกมีรสหวานเย็น ใช้ดอกสดหรือดอกแห้ง นำมาชงดื่มแทนชาจะมีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะทำให้กระปรี้กระเปร่าและอายุยืน 2 ค่ะ ดอกนำมาคั้นรับประทานเป็นยาช่วยเจริญอาหารในส่วนของดอกตูม 3. ดอกมีสรรพคุณเป็นยาแก้ความดันโลหิตสูง 4. ช่วยแก้อาการมึนเมาทั้งต้นนะคะ ในส่วนของข้อ 4 นะคะ ถ้าใช้เป็นดอกให้ใช้ดอกแห้งครั้งละ 10-15 กรัมนำมาต้มกับน้ำรับประทาน หรือใช้ร่วมกับยาตัวอื่น ในตำรับยาตามความต้องการ ถ้าใช้ภายนอกให้นำต้นสายน้ำผึ้งมาต้มนะคะ แล้วก็ใช้น้ำของสายน้ำผึ้งล้างแผล หรือเอากากพอกแผลไว้ได้ตามความต้องการ ส่วนเถาให้ใช้เถาแห้งครั้งละ 10-30 กรัมนำมาต้มกับน้ำรับประทาน หรือใช้ร่วมกับยาตัวอื่นๆ ในตำรับยาตามความต้องการ ถ้าใช้ภายนอกให้นำมาต้มเอาน้ำใช้ล้างแผล หรือเอากากมาพอกแผลได้ ข้อ 5 เถามีรสหวานชุ่ม เป็นยาสุขุม ออกฤทธิ์ต่อปอดและหัวใจ ใช้เป็นยาขับพิษร้อนถอนพิษไข้ ช่วยทะลวงลมปราณรักษาไข้อันเกิดจากการกระทบจากปัจจัยภายนอกในส่วนของเถา ข้อ 6 ค่ะ ดอกมีรสชุ่มและขมเล็กน้อย เป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอดและกระเพาะอาหาร ใช้เป็นยาขับพิษร้อนถอนพิษไข้ แก้ไข้ แก้บรรเทาอาการร้อนในกระหายน้ำ ไข้หวัดใหญ่ มีไข้ตัวร้อนขั้นเนื้อหรือขั้นตัว ข้อ 7 ใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้คอแห้ง ใช้ใบหรือเถาหรือดอกแห้งประมาณ 30 กรัม ถ้าเป็นสดให้ใช้ 90 กรัม นำมาต้มกับน้ำกินบ่อยๆ โดยใช้ใบหรือเถาและดอก ส่วนตำรับยาแก้ไข้หวัด หรืออีกวิธีระบุให้ใช้ดอกสายน้ำผึ้ง 15 กรัม โรกิง 20 กรัม เหลี่ยงเคี้ยว 15 กรัม ใบไผ่เขียว 15 กรัม เต่าซี่แห้ง 10 กรัม เกงสุย 6 กรัม ยุงฝังจี้ 5 กรัม กิ๊กแก้ 5 กรัม ใบสะระแหน่ 3 กรัม และชะเอม 3 กรัม นำมารวมกันต้มรับประทาน ในส่วนของดอกนะคะ บางข้อมูลระบุอีกว่า ดอกใช้ร่วมกับใบหม่อนเป็นยาแก้ไอ และรักษาหอบหืดในระยะแรกค่ะ ข้อ 8 ช่วยแก้อาการเจ็บคอทั้งต้น ข้อ 9 ช่วยแก้เหงือกอักเสบใช้ในส่วนของต้นค่ะ 10 ช่วยรักษาอาการปากนกกระจอกใช้ทั้งต้นค่ะ 11 บางข้อมูลระบุว่า ดอกมีสรรพคุณเป็นยารักษาแผลในปาก 12 ดอกใช้เป็นยารักษาระบบทางเดินหายใจติดขัด 13 ช่วยแก้เต้านมอักเสบในส่วนของดอก 14 ทั้งต้นมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคลำไส้ 15 ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร 16 เถาสดนำมาต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้ท้องเสีย อันนี้แบบ ที่เป็นอาการของบิดไม่มีตัวนะคะ ท้องร่วง แก้บิด ถ่ายเป็นเลือดและลำไส้อักเสบ โดยมีการทดลองกับผู้ป่วยแล้วพบว่ามีฤทธิ์แก้ท้องเสีย โดยใช้เถาหรือใบ ส่วนดอกตูมมีสรรพคุณเป็นยาแก้ท้องเสีย และแก้ลำไส้อักเสบเช่นกัน ในส่วนของดอกตูมจะมีสรรพคุณทางยาที่ดีกว่าดอกบานนะคะ ในส่วนของตำรับยาแก้ท้องร่วง ระบุให้ใช้เถาสด 100 กรัมนำมาสับเป็นท่อนเล็กๆ ใส่ลงไปในหม้อเคลือบ แล้วเติมน้ำลงไป 200 มิลลิลิตร แช่ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมง แล้วต้มด้วยไฟอ่อนๆ 3 ชั่วโมง แล้วเติมน้ำให้ได้ 100 มิลลิลิตร กรองเอาน้ำมารับประทานวันละ 1.6 ถึง 2.4 มิลลิลิตร ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม โดยให้เพิ่มหรือลดขนาดของยาไปตามอาการที่เป็น แต่โดยทั่วไปแล้วให้เริ่มต้นกินครั้งละประมาณ 20 มิลลิกรัม ทุก 4 ชั่วโมง เมื่อมีอาการดีขึ้นก็ให้กินครั้งละ 20 มิลลิลิตร ทุกๆ 6 ชั่วโมง หลังจากนั้นถ้าอาการท้องร่วงหายไปก็ให้รับประทานต่อไปอีก 2 วัน ในส่วนของการใช้เถาต้มนะคะ 17 ค่ะ แก้บิดติดเชื้อถ่ายเป็นเลือด บิดมูกเลือด ให้ใช้เถาแห้ง 10-30 กรัม ถ้าเป็นเถาสดให้ใช้ 20-60 กรัม หรือดอกแห้ง 10-30 กรัม นำมาต้มเคี่ยวกับน้ำให้ข้นแล้วนำมากิน โดยใช้เถา ดอก หรือทั้งต้นได้ค่ะ 18 ช่วยรักษาลำไส้ติดเชื้อ โดยใช้ดอกค่ะ 19 ตำรายาจีนจะใช้เถาสดนำมาต้มกับน้ำกินเป็นยาขับปัสสาวะ โดยใช้เถาหรือใบ ส่วนดอกและทั้งต้นก็มีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะเช่นกัน 20 ช่วยแก้ริดสีดวงทวารทั้งต้น ส่วนดอกจะมีสรรพคุณช่วยรักษาริดสีดวงในลำไส้ 21 ปากมดลูกอักเสบเป็นหนอง ให้ใช้ดอกสายน้ำผึ้งแห้งประมาณ 1,000 กรัม นำมาบดให้เป็นผง แล้วนำไปแช่กับเหล้าขาว 40 ดีกรี ในปริมาณ 1,500 ซีซี โดยให้แช่ทิ้งไว้ 2 วัน จากนั้นให้กรองเอาแต่เหล้าประมาณ 400 ซีซี ใช้ทาบริเวณปากมดลูก โดยใช้ทาติดต่อกันประมาณ 7-12 วันนะคะ ข้อ 22 ช่วยรักษาไส้ติ่งอักเสบ 23 ช่วยรักษาตับอักเสบโดยใช้ทั้งต้น รักษาตับอักเสบชนิด A เถาหรือใบ รักษาโรคติดเชื้อในตับใช้เถา 24 ช่วยรักษาโรคติดเชื้อบางชนิดโดยการใช้เถาหรือใบ 25 สำหรับผู้ที่เป็นงูสวัดที่ดูเหมือนแผลจะหายดีแล้ว แต่ยังมีพิษของโรคงูสวัดตกค้างในร่างกาย คือมีอาการปวดแสบปวดร้อนและบวม ให้ใช้ดอกสายน้ำผึ้ง 10 กรัม ใบโด่ไม่รู้ล้ม 10 กรัม ข้าวเย็นเหนือ 30 กรัม และข้าวเย็นใต้ 30 กรัม ใช้เป็นแบบที่ตากแห้งทั้งหมดนะคะ นำมาต้มรวมกันในน้ำ1 ลิตรจนเดือด ใช้ดื่มในขณะที่อุ่นครั้งละครึ่งแก้ว วันละ 2 ครั้ง เช้าและเวลาเย็น โดยให้ดื่มไปเรื่อยๆ จะช่วยขับพิษของงูสวัดที่ตกค้างในร่างกายได้ และอาการจะค่อยๆดีขึ้น และจะหายไปในที่สุด 26 ทั้งต้นมีสรรพคุณเป็นยาแก้ฝีต่างๆ แผลเปื่อยและโรคผิวหนังต่างๆ โดยใช้เถาใบและต้นค่ะ ข้อ 27 ส่วนดอกใช้ภายนอกรักษาโรคผิวหนังกากเกลื้อน พิษฝีหนอง เชื้อไวรัสบริเวณผิวหนังโดยใช้ดอกตูม บางข้อมูลระบุว่าดอกสามารถใช้รักษาอาการคันผิวหนังได้ โดยใช้ดอกนำมาตำพอกบริเวณที่มีอาการคัน และยังใช้ได้กับรอยแผลจากการถูกขีดข่วนหรือถูกมีดบาดได้ด้วยค่ะ 28 ช่วยรักษาฝีฝักบัว โดยใช้เถาหรือใบ 29 ดอกใช้เป็นยาแก้ฝีหนองอักเสบ ปวดบวม 30 หากเมาเห็ดให้ใช้กิ่งและใบอ่อนจำนวนพอสมควรนำมาล้างให้สะอาด ใช้เคี้ยวให้ละเอียดกินเป็นยา 31 ช่วยแก้อาการปวดเส้นปวดกระดูก ปวดเมื่อยตามร่างกาย 32 ช่วยแก้อาการปวดหลัง ปวดเมื่อยตามข้อ ปวดเมื่อยตามตัวและแขนขาด้วยการใช้ใบหรือเถา หรือดอกแห้งประมาณ 30 กรัม ถ้าสดให้ใช้ประมาณ 90 กรัม นำมาต้มกับน้ำจิบกินบ่อยๆ ข้อ 33 ส่วนสรรพคุณของกิมหงีฮวย คือดอกสายน้ำผึ้งตามตำราแพทย์แผนจีนระบุว่า ดอกสายน้ำผึ้งมีรส อมหวานและเย็น มีฤทธิ์ผ่อนคลายและกระจายความร้อน แก้หวัดอันเกิดจากการกระทบลมร้อน ช่วยขับพิษ แก้บิด ถ่ายบิดเป็นมูกเลือด แก้แผลฝี แผลเปื่อย บวม ส่วนดอกสายน้ำผึ้งถ่าน จะมีสรรพคุณแก้ถ่ายบิดเป็นมูกเลือด แก้สตรีที่มีอาการตกเลือด อาเจียนเป็นเลือด และมีเลือดกำเดาไหล สำหรับขนาดที่ใช้ให้ใช้ในขนาด 6 ถึง 15 กรัม นำมาต้มเอาแต่น้ำดื่ม ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีลักษณะพองเย็นของม้ามและกระเพาะอาหาร 34 นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณอื่นๆของต้นสายน้ำผึ้งที่นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วข้างต้นอีก เช่น ช่วยแก้อาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ รักษาวัณโรคและอาการทางผิวหนังที่เกิดจากเชื้อซิฟิลิส รวมทั้งผื่นคันที่เกิดจากการติดเชื้อ ส่วนสารสกัดจากดอกยังมีสรรพคุณช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกด้วย ส่วนก้านดอกจะใช้เป็นยารักษาอาการไขข้ออักเสบและคางทูม นอกจากนี้ก้านและดอกยังสามารถนำมาใช้ผสมเพื่อรักษาอาการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ส่วนบนและโรคนิวโมเนียได้ และนอกจากนี้มีการศึกษาวิจัยในประเทศจีนยังพบด้วยว่า สายน้ำผึ้งอาจมีสรรพคุณเป็นยารักษามะเร็งบางชนิดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งทรวงอก อีกทั้งยังมีการนำไปทดลองใช้เพื่อรักษาเอดส์ด้วยต่อไปในอนาคต